ไปดูการเยียวยานะฮะในเรื่องของอาชีพฟรีแลนซ์สำหรับจังหวัดที่ถูกล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ
อืม สิบจังหวัด
ถูกต้องฮะหลังครม.มีมตินะครับในการจ่ายเงินเยียวยาฟรีแลนซ์มาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะครับคนละ ห้าพัน บาท เพิ่มอีก ห้า สาขาอาชีพนะครับรวมไปถึงเรื่องของการลดค่าน้ำค่าไฟให้กับผู้ประกอบการ สิบ จังหวัดด้วยก็มีกลุ่มนักศึกษาชาวจันทบุรีเห็นว่าเกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ควรที่จะเยียวยากลุ่มนักเรียนนักศึกษาด้วยเช่นกันครับ ตามที่คณะรัฐมนตรีครับมีมติเห็นชอบมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบ จังหวัดครับก็มีกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และก็สงขลาอย่างน้อย สิบสี่ วันนะครับเพื่อที่จะช่วยแรงงานกลุ่มแรงงานเนี่ยนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มประชาชนผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ คนละ ห้าพัน บาทนะครับเพิ่มอีก ห้า สาขาอาชีพรวมทั้งการปรับลดค่าน้ำค่าไฟให้กับผู้ประกอบการ สิบ จังหวัดด้วย นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีมาตรการเรื่องของการลดค่าเทอมครับโดยกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการอุดมศึกษาก็มีการลดค่าธรรมเนียมการศึกษาในเทอมที่หนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะว่ามีการเรียนออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ครับซึ่งทางด้านของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเนี่ยก็ได้ขานรับนโยบายปรับลดลงให้ร้อยละสิบซึ่งนักศึกษาบางส่วนมองว่าหากจะปรับลดลงไปอีกเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆครับคุณปรามาฮะว่าบางครอบครัวผู้ปกครองเองตกงานครับจากสถานการณ์ของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า การเยียวยาให้ตรงจุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและก็จำเป็นนะครับแต่ในส่วนของการเยียวยาให้กับกลุ่มผู้ประกันตนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงและก็มีการตรวจสอบว่าได้รับผลกระทบจริงหรือไม่เพราะผู้ประกันตนบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบจริงๆก็ได้รับเงินเยียวยาไปด้วยซึ่งก็น่าจะเสียดายนะครับถ้าหากเกิดความเหลื่อมล้ำสำหรับกลุ่มคนที่ยังไม่ได้นะครับลองไปฟังเสียงนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีกันสักนิดนึงฮะ
คนก็มีรายได้มันซึ่งมันแบบลำบากมากเลยค่ะ อย่างเช่นหนูก็ที่บ้านยังไม่มีรายได้ใช่ไหมคะเพราะว่าตกงาน คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็มีแค่คนเดียวก็เลยคิดว่ามันสำคัญมากเลยค่ะ ที่จะช่วยลดค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ค่ะ หนูว่าคนที่ได้ก็โชคดีนะคะ แต่ถ้าคนที่มีรายได้ก็ถ้าถ้าสมมติว่าตรวจสอบได้ว่าคนมีรายได้เยอะก็ไม่ไม่ไม่น่าได้อะค่ะ แต่ถ้าแบบคนที่ไม่มีรายได้จริงก็สมควรได้นะคะ หนูว่าที่มอลำไพก็มีการลดค่าเทอมอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะค่ะ แต่ถ้าจะลดมากกว่านี้ก็ดีค่ะ แต่ถ้ามันส่งผลกระทบแบบในเรื่องของการเงินก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่มีปัญหาด้านการเงินก็ถ้าไม่ลดก็ไม่เป็นไร ลดให้ส่วนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ